ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงหลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนนี่เป็นสูตรเก่านะ จริงๆอ่ะ สูตรมันก็เข้านั่นแหละแต่เราเลือกผิดนะครับอันนี้เป็นของเก่า นะครับ งวดที่แล้ว <coughs> หลักร้อย เราจับแค่ เราเอาตัวชนก็คือ1กับ2นะแต่จริงๆสูตรหลักก็คือ6 7 1 2เป็นเลข4ตัว สูตรรองก็0 1 2 3เป็นเลข4ตัวเหมือนกันแต่ไอสูตรเนี้ย6 7 1 2นะครับมันเป็นสูตรหลักสูตรเก่าที่เราใช้มานานแล้วแล้วมันออกที่700นะ สูตรเก่านะครับ มาผมจะย้อนให้ดูนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่สำหรับท่านที่จดสูตรไว้แล้วก็ เดี๋ยวจะลงทั้งหลัก10แล้วก็หลักร้อยนั่นแหละนะครับ สูตรนะครับงวดแรกนี่0บวก0บวก0ถามว่าตำแหน่งที่มาเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็คือแสน บวกหลัก10บวก แสน บวกร้อยครั้งที่3บวก10ครั้งที่3นะครับ มันก็เลยได้เป็น6บวก0บวก0 6บวก0เท่ากับเลข6นะครับตัวแรก6บวก1เป็นเลข7 7บวก4เท่ากับ11ได้เลข1 1บวก1เป็น2อย่างนี้ ถ้า พี่น้องท่านไหนเข้าใจนะครับถ้า6คู่1 7คู่2อย่างนี้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ6 7 1 2ถ้าเข้าใจเลขตัวแทนก็คือ6คู่1 7คู่2อย่างนี้นะครับออกที่665อันนี้เรามาว่ากันถึงหลักร้อย4ตัวนะครับ มันก็มีหลุดอยู่งวดหนึ่งมั้ง7บวก0ได้7 7บวก7เป็น14 4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9เป็น0 4 5 9 0ออกที่962นะครับ อันนี้ก็คือหลักร้อย นะ งวดต่อไปนะครับ4บวก9เท่ากับ13 13บวก1เท่ากับ14ได้เลขตัวเดิมนะครับ ก็คือ ได้เลข4 4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก1เป็น10ได้4 5 9 0ออก0 4 4สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะที่อยู่ก่อนแล้วก็น่าจะจดสูตรไว้5บวก0ได้5 5บวก6เป็น11ได้เลข1 1เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 1 2 6 7ออกที่221นะครับ 1บวก9เป็น10ได้เลข0 0บวก8ได้8 8เพิ่มเป็น9 9บวก4เป็น13 3บวก1เป็น4 8 9 3 4ออกที่843นะครับ มันเป็น4ตัวนะครับก็ ถือว่าน้อยอยู่นะ4ตัว วันนี้มั้งน่าจะหลุดนะครับ6บวก0ได้6 6บวก9เป็น15 5บวก1เป็น6 5บวก1เป็น6 6บวก4เป็น0เป็น1 5 6 0 1ออกที่863นะครับงวดนี้หลุด แต่จริงๆสูตรเขาเดินยาวกว่านี้ อันนี้ผมย้อนให้ดูคร่าวๆนะงวดต่อไป0บวก8บวก8นะครับ0บวก8ได้8 8บวก8เท่ากับ16 6เพิ่มเป็น7 7บวก4เป็น11 6 7 1 2ออกที่209นะครับ ต่อไป7บวก3เป็น10ได้เลข0 0บวก7ได้7 7เพิ่มเป็น8 8บวก4เท่ากับ12บวก1เป็น3 7 8 2 3ออกที่779นะครับ7 8 2 3ออกที่779งวดต่อไป4 8บวก4บวก4 8บวก4เท่ากับ12ใช่ไหม8บวก4บวก4 8บวก4เป็น12 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก4เป็น11ได้1 1บวก1เป็น2ได้6 7 1 2ออกที่700นะครับ เราก็เดินต่องวดนี้ เดี๋ยว ไหนล่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง หาไอ้นั่นไม่เจอ เดี๋ยวนะพี่น้องนะ ใจเย็นใจเย็นเย็น ผมหาที่ผมเขียนไอ้นั่นไว้ไม่เจอ ไหนเนาะ โอเคเจอละ หาที่ว่าหวยออกนั่นนะ งวดนี้นะครับ หลักแสน ก็คือเลข5นะ หลักแสนนะครับก็คือเลข5บวก หลัก10บวกหลักร้อยครั้งที่3หลัก10ครั้งที่3อันนี้ก็คือครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เราจะใช้2ตำแหน่งนี้ก็คือ8บวก2นะครับ8บวก2เป็น10ได้8 2มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ คือตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็บวกกันไปเลยนะครับ5บวก8เท่ากับ13 13บวก2ได้เลข5 6 0 1นะได้5 6 0 1นะครับก็คือหลักร้อยงวดนี้ มันเป็นสูตรเก่านะครับที่เราเคยใช้นั่นแหละแต่ผมมาทวนให้พี่น้องที่เข้ามาใหม่ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็พี่น้อง ที่อยู่ก่อนมันก็นี่นะครับอันนี้ ก็คือสูตรนี้แหละ นะ มันเข้ามาหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยมาตลอดนะครับ เนี่ยงวดที่ว่ามันออก มันได้บวกแล้วมันเป็นได้609ใช่ไหมบวกแล้วได้5601ก็คือมันผิดงวดนี้ ก็คืองวดนี้นั่นแหละ เนี่ยงวดนี้ มันผิด พี่น้องจะเห็นว่างวดที่แล้วนะผมก็ลงนะแต่มันหมดหน้ากระดาษนี้อันนี้ก็คือตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ เราใช้กันก็คือแสนนะครับ บวก หลักร้อยครั้งที่3บวกหลัก10ครั้งที่3นะ ก็คือ609งวดนี้609นะครับก็คืองวดนี้ แล้วมันหลุดใช่ไหม งวดที่แล้วนี่ก็คือ844บวกกันนะครับ มันได้6 6บวก1เป็น7 7บวก4เป็น11ได้เลข1บวก1เป็น2 6 7 1 2ออกที่700นะครับมันก็เดินของมันต่อแต่มันหมดหน้ากระดาษนะอันนี้คือตำแหน่งที่ใช้ นี่ตำแหน่งที่ใช้ผมก็เอามาทำไว้ตรงนี้ให้อยู่นะครับ แสน กับร้อยครั้งที่3กับ10ครั้งที่3นะครับ เพราะฉะนั้น หลักร้อยงวดนี้ก็คือ5601 16หลักร้อย5601ดูสิจะมาไหมนะครับ งวดที่แล้วนี่ตายเพราะว่าเราเลือกเอาตัวชนนะครับอันนี้เป็นตัวแรก เป็นสูตรหลัก6 7 1 2ที่ผมลงแล้วก็หาสูตรมาชนอันนี้สูตรชนมันไม่มาถ้าเราเลือกเอาสูตรหลัก มันก็น่าจะโอเคแล้วก็หลัก10ใช่ไหม8 9 0 1 2 3ตัด0ก็ว่า เดี๋ยวเราจะลงหลัก10ไปด้วยแล้วก็จับคู่ไว้นะครับจับทุกตัว ส่วนหลักหน่วยนะ เข้าอยู่2สูตรก็คือนี่7 8 9 0 1กับ2 3 4 9 0นะครับ อันนี้ก็คือ หลักหน่วยที่เข้าเราก็จะมาตามสูตรนี้แต่หลัก10เป็นสูตรหลักของเราใช้มาตลอดอยู่แล้วเดี๋ยวจะลงหลัก10นะครับ และอันนี้เป็นหลัก10หลัก10หลัก10นี่ ก็เป็นสูตรเก่าสูตรใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะนะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับ
ป๊าป๊านั่งหิวน้ำ ป๊าป๊านั่งหิว น้ำ
อันนี้นะเป็นหลัก10นะครับที่เราเคยใช้มานะ แล้วเราจะตัดตำแหน่งที่3ออกงวดที่แล้วเนี่ยปกติแล้วเขาจะไม่มานะครับ เนี่ย เขาจะไม่มานะครับตำแหน่งที่3แต่งวดที่แล้วนี่เห็นไหมเราตัดตำแหน่งที่3ออก อย่างว่าแหละสูตรนะครับมันมีเข้ามีหลุดจะถือว่าหลุดก็ได้จะถือว่าเข้าก็ได้นะแต่ว่าตำแหน่งที่3เนี่ยเราตัดออกตลอดของเราอยู่แล้ว แต่งวดที่แล้วนี่ตัด0ออกมันก็เลยพลาดไปนะ นี้แสนหมื่นสิบล่างแล้วก็8คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นแสน เดี๋ยวนะแสนวันนี้คืออะไร ออก558ไหมอ่ะเมื่อกี้นี่ แสน นะผมไม่เขียนใส่ไอ้นู่นนะ เอาอันนี้แหละเขียนใส่นี่แหละ แสนก็คือเลข5หมื่นก็เลข5 10ล่างเลข5บวก8 3 5 15 5บวก8เท่ากับ13ได้เลข3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6โอเคครบ หลัก10ก็คือนะครับ3 4 5 6 7 8เลยทีเดียว นะ
ไปหน่อยหิวข้าว
53 54 55 56 57 5 58หมดหน้ากระดาษพอดี 58 ก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้นะแต่ตัวท้ายเนี่ย เราคงต้องหาตัวเติมนะครับ ก็จะเป็น6 3 0 3 1 3มันจะอยู่ประมาณนี้ ก็เป็น 63x 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8ข้างหลังยังไม่ได้เติม นะถ้าเราทำแบบนี้มันจะง่ายขึ้นกับการตัดตัวเลขนะครับแต่มันจะเยอะ เยอะอยู่เราก็รู้นะครับว่ามันเยอะ เราจะจับหลักร้อยทุกตัวหลักสิบทุกตัวเพราะว่าหลักร้อยกับหลักสิบเนี่ย ค่อนข้างที่จะเดินดีแต่ เราจะยังไม่ตัดนะครับ อันนี้ให้พี่น้องไปหาหลักหน่วยดูนะครับว่า หลักหน่วยควรจะเป็นตัวไหนนะแต่ผมก็จะลงอยู่ ลองเอาหลักหน่วย2สูตรนี้สิ หรือว่าเอา3สูตรเหมือนเดิมถ้าชน เอาชนแบบงวดที่แล้วนะครับ9 9 9ชน3สูตรแต่ตัวชนไม่มาเห็นไหม0มันมี2สูตรมันก็ยังเดินของมันอยู่เดี๋ยวจะดูว่า ภาพรวมทั้ง3สูตรเนี้ย นะครับตัวไหนความน่าจะเป็น เอามาตัวที่ชนกันทั้งหมดสมมติงวดที่แล้วชน9ใช่ไหม รองก็คือเลข0เลข8เลข7นะครับแล้วก็จะเอา มาจับใส่ตรงนี้แล้วก็จะมาตัดอีกทีนึงนะครับเพื่อให้มันเหลือน้อยชุดถ้า เอาตัวเด่นมาสุดแล้วก็เอาตัวรองมาสุดมันก็ มันตัวเลขจริงๆมันต้องเยอะกว่านี้หลายเท่านะครับ หลายเท่าแต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีตัดวิธีคัดของเราอีกทีนึง นะอันนี้ก็คือคร่าวๆให้พี่น้องว่าหลักหน่วยเนี่ยควรจะเป็นตัวไหน นะครับ หลักหน่วยควรจะเป็นตัวไหน แต่คิดว่า100กับ10นะ เพราะว่าเราไม่ตัดสักตัว นะเราไม่ได้ตัดออกสักตัว แต่ถ้าตามหลักมัน5นั้นนะครับ เขาจะดับแต่ว่ามันมีสูตรหนึ่งนะสูตรบน4ชุด แต่ว่าจะเป็นเลขวิ่งที่ว่าผมทำให้นั่น มันหลัก10มันติดเลข5นะ เนี่ยถ้าพี่น้องจำได้ และวิ่ง6นะครับออก63วิ่ง0ออก09วิ่ง7ออก779งวดเมื่อกี้ได้0ออก700ซึ่ง0มันก็ยังติดหลัก10นะครับแล้วงวดนี้ ทำออกมาแล้วมันได้เลข5นะ ถ้าจะตัดมันก็จะยังไงอยู่นะเลข5นี่ นะครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น 55x 65x 05x หรือว่า 15x นะเพราะฉะนั้นยังไม่ตัดนะครับขอดูหลักหน่วยอีกทีนึงแล้วก็ อาจจะหาแต้มหาอะไรมาตัดกันอีกทีนึงนะก็โอเคนะครับ ลงหลักร้อยกับหลักสิบให้ไปแล้วนะพี่น้องหาวิธีตัดวิธีคัดดูแต่อันนี้ก็คือการจับทั้งหมด แล้วเราจะมาใส่หลักหน่วยเข้าไปว่ามันจะได้กี่ชุด นะครับแล้วก็มาหาวิธีตัดกันอีกทีนึงนะ ก็โอเคนะครับเอาหลักร้อยกับหลักสิบมาฝาก สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ